ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินได้มายื่นคำร้องต่อกกต.นะครับ สืบเนื่องจากว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ออกประกาศนะครับบัญชีรายบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเฉพาะสสซึ่งหมดวาระไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาปี หกหก ที่ผ่านมานะครับซึ่งตามกฎหมายของปปช.แล้ว ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเฉพาะสสอดีตสสจะต้องยื่นแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินของตัวเองนะครับแต่ปรากฏว่า มีสสท่านหนึ่งก็คือคุณจักริดนะครับทองศรีเนี่ย ได้แสดงบัญชีหนี้สินทรัพย์สินแล้วปรากฏว่า ถือหุ้นสื่อก็คือถือหุ้นของ ไอ ที วี จำกัดมหาชนเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่น หุ้นนะฮะซึ่งก็ไม่มีลักษณะไม่ต่างอะไรกันกับการถือหุ้นของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเรื่องนี้หุ้นของคุณพิธานี่กกต.ได้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่า เข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุมาตรา สาม แล้วหรือไม่นะครับนั้นกรณีของคุณจักริดเนี่ยก็น่าจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันแม้ว่าคุณจักริดจะออกมา ชี้แจงว่าเนื่องจากว่า ไอ ที วี ได้ยุติการประกอบกิจการไปแล้วการดำเนินนิติกรรมในการถือหุ้นเนี่ยไม่สามารถทำได้แต่ว่าได้ไปทำสัญญาซื้อขายหุ้นไว้ก่อนก่อนปี หกสอง แล้วแต่อย่างไรเสียเนี่ยเพื่อความชัดเจนก็ต้องให้กกต.ได้สืบเสาะแล้วก็สอบสวนไต่สวนนะครับว่า มีการโอนหุ้นไปก่อนปี สองห้าหกสอง จริงหรือไม่มีการทำสัญญาจริงหรือทำสัญญาหลอกไว้หรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นประเด็นที่กกต.ต้องดำเนินการไต่สวนสืบสวนนะครับหากข้อเท็จจริงไม่ต่างอะไรกับคุณพิธาก็ต้องยื่นเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามครรลองของกฎหมายต่อไปครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความมาร้องกับกกต.ให้ดำเนินการเป็นบรรทัดฐานหรือมาตรฐานเดียวกันครับ